Ladies and gentlemen, welcome.
สอง
ยิ่งห้ามยิ่งสู้ก็หัวใจมันชอบเอาชนะ ยิ่งเธอไม่ค่อยมาท้ายิ่งอยากแข่งขึ้นมา โอ้ มันเกมแห่งความฝัน นาฬิกาก็ยังเดินหน้าไป ยังคงต้องแข่งขัน มีเสียง tick tock tick tock ข้างในหัวใจบนโลกที่สีเทา ความเหงามันทำให้เราไขว่คว้าไป เพื่อพบใคร มีใครบ้างไหมที่รออยู่ตรงนั้น
ไม่สู้ไม่ได้ก็ไม่มีใครชอบเป็นผู้แพ้ นอกเกมก็ต้องเล่น ผิดถูก
หลังดมไปแล้วครับ เหม็นมาก เหม็นมากเลยเหรอครับ โอเคครับไงบ้างครับ ดมแล้วกลิ่นเป็นไงบ้าง
แสบคอมากจ้าก ลิ่นก็ดี กลิ่นอันแรกมันแบบอ่อนๆนะเว้ยแต่พออันที่สอง
ตอนดมเป็นไงบ้างครับ
เหม็นเหมือนต้นไหลค่ะเหม็นเปรี้ยว
แล้วเป็นไงบ้างครับ ตอนดมไปแล้ว
ลอยจะบอกว่าลอย
<laughs> เป็นไงบ้างครับ ดมแล้ว หอมเลยครับ เป็นภาพบรรยากาศตอนต้มสารนะครับ เหม็นไหมครับ มาครับกิน ทำไมคุณข้ามครับ
หนึ่งสอง คนซาอุดิหนึ่ง เขย่าดมบันทึกเราไปต้ม
มีกลิ่นปะ
กระดงจังเลยกิน
ครับคุณรู้สึกยังไงกับการทดลองครั้งนี้ครับ
ลอยค่ะ ลอยมาก จมูกพังแล้วค่ะ
จมูกพังเลยเหรอครับ
เมื่อไหร่อยู่เนี่ยทำเข้าไงเนี่ย
กินเป็นไงบ้างครับ
ไม่รู้อ่ะ
บรรยากาศตอนเก็บของนะครับ ล้างนะครับทำความสะอาด คนตั้งใจเรียนนะครับ